วัสดีค่ะวันนี้น้องเซย่าจะพาเพื่อนๆไปขึ้นรถไฟฟ้าเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไป จองตั๋วก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะ
จริงๆไปขึ้นข้างล่างก็ได้นะคะเพราะว่า ขึ้นข้างล่างมันจะมีบันไดมันจะสูงมาก
น้องเฟียซื้อบอกว่าไปบางใหญ่ ไปบิ๊กซีบางใหญ่
ไหนคะ
ไปบิ๊กซีบาง
น้องเซย่าได้เหรียญมาแล้วนะคะ
เหรียญอะไรเอ่ย
เหรียญจัง
โอเค ไปเลย
เดี๋ยวเราไป นะคะ ไปต่อค่ะ
เอาเหรียญให้แม่ถือไหม ไป ขึ้นบันไดเลื่อนเลยค่ะ ระวังนะคะ <laughs> แม่ลืมจับลูกโทษทีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ ที่สนามนะคะ
อันนี้แม่ต้องจับลูกไว้เพราะว่ามันอันตรายมันเร็วเกินไป
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้มัน เร็ว ตอนนี้มันกำลังไปนะคะ
<laughs> วิ่งเร็วไหมคะ วิ่งเร็วไหมคะ
ไม่มีคนขับแต่ว่า
อะไรนะคะ
แต่ไม่เห็น
นี่นะคะน้องเซย่าเขาอยากขึ้นรถไฟฟ้านะคะ วันนี้แม่เราก็เลยพาน้องเซย่ามาขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ
สถานีแยกนนทบุรี 1แยกนนทบุรี
ไปเล ย
1 โปรดใช้ความระมัดระวัง
เป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ แยกนนทบุรี 1 Station
อันนี้คือเหรียญอะไรเอ่ย
Please mind the gap between train and platform.
นี่ น้องเซย่าซื้อตั๋วได้เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ
เหรียญดำ
ใช่ เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ออก
ไว้เปิดประตูไว้เข้ากับออกใช่ไหม เดี๋ยวพอตอนลงอ่ะน้องเซย่ามันจะมีรูให้ใส่เหมือนกระปุกออมสินใช่ไหมน้องเซย่าก็ใส่ลงไปพอใส่ลงไปแล้วประตูเปิดเรา
สถานีแยกนนทบุรี 1 แยกนนทบุรี
ก็ลงนะคะ
1 โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
มาเติมแล้ว
อย่าลืมนะ เดี๋ยวใส่ลงไปปุ๊บประตูเปิดก็เดินออกนะคะลูก
แยกนนทบุรี 1 Station Please mind the gap between train and platform. Thank you.
ไปเลย
มันเหรียญใหญ่ๆดำๆ
แม่ถือให้เดี๋ยวทำหล่น เดี๋ยวออกไม่ได้
เดี๋ยวโดนขังอยู่ดีนี่
ดีใจไหม
ดีใจ
ได้ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วใช่ไหม โอ้โห ซิ่งมากเลย โอ้โห ไปวันนี้ไปกับแม่สองคน
ถ้าเกิดว่าป๊าป๊ามาขึ้นใช่ไหมคะ
สถานีต่อไปสถานีสะพานพระนั่งเกล้า
เยี่ยมไหมคะตื่นเต้นไหมลูก ดีไหมอยากขึ้นรถไฟฟ้าแม่ก็พามา มันก็หยุดตามสถานีนะคะ
สถานีต่อไปสถานีไทรม้า
ที่เราขับรถแล้วเราก็เห็นรถไฟฟ้าใช่ไหมแล้วแก้วบอกว่าอยากขึ้น อันนี้เรากำลังจะข้ามแม่น้ำนะดูสิดู อันนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นะคะ แก้วตื่นเต้นเหรอ เป็นไงบ้างคะนั่งรถไฟฟ้า ฮะ อาหารบอกกล้อง
วันนี้คนน้อยใช่ไหม
สถานีไทรม้าไทรม้าโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
สถานีไฟมา
ไทรม้า Station Please mind the gap.
เดี๋ยวหล่นหายนะคะ โอเคแม่ถือไว้นี่หล่นถ้าเราทำหายเราออกไม่ได้เลยนะเนี่ย
แค่ต้องขังเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> กลัวเปล่า อันนี้ถึงสถานีไหนแล้วนะ
สถานีบางใหญ่ค่ะ
สามแยกบางใหญ่ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ประกาศ นี่ใกล้ถึงเซ็นทรัลเวสเกตแล้ว เอ๊ะทางนี้อ่ะ
สถานีสามแยกบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ สามแยกบางใหญ่ Station Please mind the gap between train and platform.
สามแยก บางใหญ่ Station
Thank
ยังเหมือนเรือพยาบาลอะแม่พิมพ์ยังเหมือนเรือพยาบาลเลยไม่เรา จะถึงที่ตลาดบางใหญ่แล้วนะคะ
อันนี้อะไร ถึงแล้ว
แต่เราจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ
โอเคแล้วเดี๋ยวป๊ามารับเรา ใช่เดี๋ยวป๊ามารับเราตรงนี้ จับมือกันไว้นะ ต้องให้รถจอดก่อนนะคะถึงจะลงได้ รถจะจอดตรงบีบี
สถานีตลาดบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ
เย้
ตลาดบางใหญ่ Station Please mind the gap between train and platform.
ไปกันเลยไหมคะ โอเคค่ะ ไปจับเสาไว้ลูก โอ้ย ให้ประตูเปิดก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆ
สถานีตลาดบางใหญ่ตลาดบางใหญ่
มาเลย
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว
นี่ลงนี่ค่ะลูกลงนี่ค่ะ
เพื่อนๆคะอย่าลงบันไดเลื่อนคนเดียวนะคะเดี๋ยวตกบันไดเลื่อนแล้วเดี๋ยว
เป็นอันตรายใช่ไหม
ใช่
ต้องจับมือใคร
จับมือผู้ใหญ่
จับมือผู้ปกครอง ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป ตรงที่เกตนะคะ ตรงนี้มันเร็วมากเลย
ใช่มันเร็วมากเลย
ใช่จะถึง5 โมงเช้าแล้วนะคะ
เล็กเป็ดฝั่งนู้นค่ะพี่ ค่ะลงบันไดตรงนู้นเลยค่ะ เด็กๆต้องจับมือผู้ปกครองนะคะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ
ตอนนี้ยังสูงอยู่นะคะ
เก่งไหมคะโอ้โหลมแรง นี่ เดี๋ยวน้องเซย่าจะ หยอดเหรียญได้ไหมนะ หยอดเหรียญได้ไหม หยอดเหมือนกระปุกออมสินนะลูก9แล้วนะคะ โอเคเก่งมาก นี่เหรียญของน้องค่ะ ไปเลยทำได้ไหม หยอดเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เก่งมาก เก่งมากค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะขึ้นรถไฟฟ้า
สนุกค่ะ
<laughs> สนุกไหม
สนุกค่ะ
น้องเซย่าชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากขึ้นรถไฟฟ้า
ใช่
แล้วเป็นไงตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะที่แม่ดาวพาหนูมาขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็มาเล่นเกมค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
หิวเหรอคะ หิวแล้วเหรอคะ จุ๊บแม่ยังจุ๊บแม่ยัง
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เอาโดนหูทิ่มอ่ะ แม่จุ๊บลูกมา ชื่นใจ ชื่นใจจังเลยค่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
หลังจากที่เราขึ้นมาเลยคะรถอะไร
รถไฟฟ้า
เรามาถึงบิ๊กซีแล้วเราก็มาเติมอะไร
เติมพลังด้วยกัน KFC นะคะ
โอ้โหวันนี้เซย่ากินไปกี่ชิ้นแล้วคะเนี่ย ไหนมีน่องไก่ชิ้นหนึ่งแล้วก็เนื้ออกชิ้นหนึ่ง2 ชิ้น น้องเซย่ากินไป2 ชิ้นเลยนะคะเนี่ย
แม่สองแม่กับมิวสอง
2ค่ะ อ่ะอันนี้บวกกันได้เท่าไหร่คะ
4
โอเค ปิดคลิปหน่อยแล้ว บ๊ายบายไง
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ต้องแบบว่าถ้าอะไรถ้าชอบ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเซย่าชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เชิญนี่นะเชิญด้านนี้เลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย